ยินดีด้วยครับล็อตเต้ เดี๋ยว ถ้าเขาเป็นเจ้าของเรื่องเขาอดนะ ใช่เจ้าของเรื่องไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเค ถ้าไม่ใช่เจ้าของเรื่อง นี่ครับ3 เหรียญ
ครับ พอประกาศผลพี่ล็อตเต้ชนะแล้วผมโอ้คนนี้เขามีของนะ
ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับที่ทุกคนเลือก แล้วล็อตเต้ก็ไม่ได้พูดเยอะนะฮะจริงๆวันนี้ก็ดูแบบนิ่งๆเงียบๆ
ไหนใครเป็นเจ้าของเรื่องของวันนี้ครับ ไหนใครเป็นเจ้าของเรื่องของวันนี้ครับ เจเจ
ก็พี่เจเจคือคนที่ค่อนข้างที่จะนอนก็นอนข้างกันนะครับ คือเวลามีอะไรเขาก็จะเป็นแบบสายนักสืบ สายสืบ แต่พอเป็นเรื่องของเขาเนี่ยผมก็ไม่ทันคิดเหมือนกัน แต่มันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับ เขาพูดว่าไม่คิดเหรอว่าเป็นเรื่องของไม่คิดเหรอว่าเป็นอาจจะเป็นเรื่องของกูก็ได้เขาพูดอย่างนี้ครับ
พี่เจแม่งแบบทำตัวเป็นพี่เจเหมือนเดิมอะ <laughs> คือมีการหลอกถามผมนะว่าเออไอ้มึงว่าใครอะไรเงี้ยแล้วบอกว่ากูคิดว่ามึงนะไอ้กูว่าเรื่องมึงปะเนี่ยอะไรเงี้ยคือมาหลอกถามผมทุกวันอะ
เอาจริงผมคิดว่าแบบจะมีคนโหวตผมเยอะกว่านี้ เพราะว่าผมรู้สึกได้ว่าผมเลิ่กลั่ก <laughs> แต่ ก็ผิดคาดว่าแบบมีคนเลือกผมแค่คนเดียวก็แบบเฮ้ยเราก็เนียนอยู่นะ
เอ้าเพิร์ธเป็นไร
เพิร์ธตอบพี่เจเจครับ
เพิร์ธตอบพี่เจเจแต่ว่าเพิร์ธไม่มีคนเลือก ก็อดได้เหรียญเสียใจด้วย